ดูดิจะเต้นไหมไอคนนั้นมันเต้นเก่งข้างๆอ่ะ
ก่อนแข่งนะครับเราวอร์มนิดนึงครับวอร์มนิดนึง เอาละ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  เอาละเอาละโอ้โห ลูกใครหลานใครแล้วนี่ เอาพอพอรอบนี้พอเดี๋ยวจะไม่มีแรงเตะฟุตบอลเอาพอ พอโอเคสีชมพูอยู่ด้านนี้ครับสีชมพูอยู่ด้านนี้คุณครูเอาคุณครูแยกกันแล้วครับเรามาดูคุณครูครับคุณครูจะลงไปเตะเอง
ฮะ
อ้าวกติกาพิเศษครับเราเพิ่มเมื่อกี้ให้คุณครูลงไปด้วยเลยฝั่งละคนเอาสิอ่ะ มา ฝั่งละคนมาคุณครูลงไปด้วยเลย เอาละครับคุณครูจัดตำแหน่งอยู่ครับตอนนี้ครับ ทางขวามือนะครับสีน้ำเงินนะครับเป็นคุณครูเบนซ์นะครับ นี่ครับทางซ้ายมือนะครับสีชมพูเป็นคุณครูแต้นะครับเอาละ ลูกใครหลานใครแล้วทีนี้ เอาละมีอัดฉีดไหมเนี่ย มีอัดฉีดไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวให้ลูกละพันทางนี้ครับให้ลูกละพันเชียร์สีอะไรเชียร์สีอะไร สีชมพูน้องอะไรครับ น้องสกายน้องสกายอยู่ไหนเร็วให้น้องสกายยิงก่อนลูกพันหนึ่งเอาแบ่งครูด้วยเร็วสกายร้อนเลย
เดี๋ยวให้คุณครูลงด้วยนะครับ แต่คุณครูห้ามเตะนะครับ ให้วิ่งในสนามนะครับ
คุณครูลงด้วย
แต่อย่าไปเกะกะลูกบอลนะครับ
เอาละครับ เริ่มเกมการแข่งขันเอาเริ่มไปเลยเตะ
เตะเลยลูก
เอาแล้วครับตอนนี้ไปแล้วสีน้ำเงินตกไปทางไหนสีน้ำเงินเอาชมพูชมพูยังไงออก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 แล้วออกแล้ว หยุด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  เดี๋ยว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  บอลออกบอลออกใจเย็นๆใจเย็นๆเราซ้อมมาเป็นอย่างนี้ครับเมื่อกี้โชว์เฉย เอาไปตั้งรับสีน้ำเงินมาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอาเตะ ไป แล้วไปแล้วสีน้ำเงินเอาทางไหนทางไหนเอาลงไปแล้วครับไปแล้วเอาไม่มีออกเส้นออกไม่มีแล้วเราอะเส้นออกไม่มีแล้วเส้นออกไม่มีแล้ว เส้นออกไม่มีแล้ว ใช้มือครับใช้มือใช้มือลูกใครไม่รู้เดี๋ยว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 
แอปเปิ้ลมะละกอ
หยุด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 
กระเด้งสีเหลือง
แต่ต้องเอาพลุมาจุดนะครับจะได้หยุด
โอ้ย ลูกใครหลานใครละนี้เตะฟุตบอลใช้มือด้วย ชมพูชมพู สีชมพูมาลูกมา สีชมพู เตะไปฝั่งนู้นลูกเตะไปฝั่งนู้น เอาเตะเลยเตะไป ไปแล้วไปแล้ว
อย่าเอามาแย่
เราไม่มีเส้นออกครับเราไม่มีเส้นออกเราเตะไปเลย เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้โห
ยังไงยังไง
เดินเดินอุ้ย
เกินประตูแล้วลูกเกินประตูแล้วกลับมา เอา
ใหญ่แช่ไว้ใน
นี่ทางไหนทางไหนเกินประตูแล้วลูก
ผ่านมาเห็นแอบเปิด
มา
ช้างใหญ่
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมาเตะแล้ว
บานทุกทาง
เตะไปเลยลูกเตะไปเลยสีน้ำเงินเตะขึ้นไป
สะพานหล่นพื้นสะพาน
ไป
กระตุกกระตุก
ไป ไปแล้วไปแล้วสีน้ำเงินไปแล้วไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า
ไก่เป็นอะไรลองทายดู ฮุเล่ฮุเล่
เดี๋ยวเด็กป.1 อย่าวิ่งลัดสนามครับเขาแข่งฟุตบอลกันอยู่เอาเร็ว จับปูใส่กระด้งครับ เตะมาแล้วสี เฮ้ยมัวแต่คุยกันเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย เอาออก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 โอเคสีชมพู สีชมพูสีชมพู
สีเหลือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตุ่มใส่
สีชมพูลูกสีชมพู
ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม
อ๋อครับอ๋อตอนนี้เราคุยกันอยู่ครับ
ตุ่ม
เราคุยอะไรกันครับสีชมพูกับสีน้ำเงินครับเราคุยอะไรกันครับ
ตุ่มโป๊ะโป๊ะตุ่มตุ่มตุ่ม
อ้าว
ตุ่มวาย
สีชมพูเตะมาแล้วโอ้โห ไม่สนใจแล้วไม่สนใจ ออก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 หยุดหยุดลูกหยุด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 โอ้ย เอาลูกบอลมาทางนี้ลูกเอาลูกบอลมาทางนี้เอาลูกบอลมาทางนี้ เอาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเตะลูก
มันเด้งหนึ่ง
สีน้ำเงินเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น พีทอ๋อถอยหลังถอยหลังถอยหลังก่อนพีทเพิ่งเตะลูกพีทจะเพิ่งเตะ เดี๋ยวเราล้างไว้ก่อน เดี๋ยวเราล้างไว้ก่อนพีทเตะทางนู้นนะเตะไปทางนู้นนะพร้อมยัง พร้อมยังโอ้โหหัวใจตึ๊ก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 พร้อมลุย ไปแล้ว อย่าจับบอลอย่าจับบอลไปน้ำเงินไปน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไม่เข้าครับโอ้โหประตูเหนียวมากๆโอ้โห เอาวางเตะเอามา อัดพวกเดียวกันเองเฮ้ยน้ำเงินทางนู้นน้ำเงินทางนู้น เอาสีชมพู วางก่อนลูกวางก่อนจับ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  เอา เอา เดี๋ยวเราเข้าใจอะไรกันผิดปะลูกสีชมพูต้องยิงฝั่งนู้นนะลูกอ๋อเดี๋ยว หยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ โอ้ยเหนื่อย โอเคโอเคหมดครึ่งกรรมการหมดครึ่งครับหมดครึ่ง เอากลับไปหาคุณครูก่อนกลับไปหาคุณครูก่อน สีชมพูกลับไปหาครูแต้เลยสีน้ำเงินกลับมาหาครูเบนซ์ในร่มลูกในร่มไปในร่มในร่มในร่ม สีชมพูไปหาครูแต้ลูกวิ่งเลย ช่วงนี้ครับช่วงนี้ช่วงระหว่างพักครึ่งครับ ขออาสาสมัครครับด้านนู้นครับกลางสนามเลยครับ มา แน่จริงมาโชว์กลางสนามแน่จริงมาโชว์กลางสนาม เอาครับนี่ครับคือ step dance ของเด็กวัดบ้านแกครับ staff ครับ staff พวกมอต้นนะครับเอาน้ำให้